One, two, three, funky.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Banana Leaf อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตองก็จะ มาทำคลิปรีวิวกระเป๋า Coach ทั้งหมดที่ตองมีนะคะ ก็คือต้องบอกก่อนว่าเออ เรามีแบบ ไม่เยอะมากนะคะ แต่ว่าเราอ่ะ ก็ ใช้มาแล้วบ้างนะคะ บางอันเราใช้แล้วเราก็สามารถบอกได้ว่าเอออันนี้นะ ดีนะ อันนี้คุณสมบัติเป็นยังไงข้อดีข้อเสียนะคะ ก็เดี๋ยว เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ โอเคค่ะ ตองจะไล่จากราคาที่ถูกแล้วก็ไล่ไปแพงที่สุด กระเป๋าที่ตองมีนะคะ จะมีตั้งแต่หลักพันยันหลักหมื่นเลยนะคะ เพื่อนๆ ที่มีเยอะสุดๆเลยจะเป็นอันนี้เยอะสุด กระเป๋าตังค่ะ เป็นไซส์ small หรือ น่าจะไซส์ small คือจะบอกว่าความเรื่องความรู้เนี่ยมีน้อยมากนะคะ เรื่องกระเป๋านะคะ จะเป็นรุ่นนี้ อืม อันนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ใบนะคะ ไซส์เล็กๆแบบนี้นะคะ ก็ใบแรกจะเป็นน้อง อ่า เดี๋ยวให้ดูไป จะเป็นแรกจะเป็นน้องเดซี่ใบนี้นะคะ แล้วก็เป็นอันนี้เพื่อนซื้อมาฝากจากอเมริกานะคะ ก็น่ารักมาก ชอบมาก อันนี้ใช้อยู่ปัจจุบัน <laughs> แล้วก็เป็นน้องหัวใจนะคะ ปุกปิกน่ารักมากนะคะ แล้วก็เป็น อันนี้ น้องเป็นสีธรรมดานะคะ เป็นสีครีมธรรมดาเลยนะคะ เอ่อ จะบอกว่า เอ่อ ชื่อรุ่นแล้วก็ราคาเนี่ย จำไม่ได้ แต่ว่าชื่อรุ่นเดี๋ยวต้องจะหาแล้วก็ ขึ้น ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ส่วนราคา น่าจะแบบ สามพัน ไม่ไม่เกินสามพัน ใบนี้ที่ชอบที่สุดก็คือ
คือเรา pre-order มาไง
สองใบนี้ เพราะว่าอันนี้น้องเป็นแบบเดซี่ใช่ไหม ส่วนอันนี้เพื่อนซื้อให้ก็เลยเออ แบบมีความแบบเออนะคะ ใช้บ่อย แล้วก็ตัวที่เป็นแบบห้อยๆอันเนี้ยคือตองได้มาพร้อมกับอันนี้มันเป็นเซตอะเห็นปะเขาจะมีให้มา เออเดี๋ยวตองให้ดูข้างใน อันนี้ยังไม่ไม่มีอะไรใส่ ก็ให้ดูได้ นะคะ ข้างในน้องก็จะเป็นแบบนี้ คือสีข้างในมันต่างกันนะ อันนี้สีชมพูใช่ไหมอะเดี๋ยวต้องเอาสีเอาอันนี้ให้ดู อันนี้น้องเดซี่ เนี่ยข้างในมันก็จะเป็นสีแบบนี้ สีเนาะ น่ารักมากนะคะ ใส่แบงค์ยี่สิบห้าสิบหนึ่งร้อยได้ แต่ว่าแบงค์ห้าร้อยหนึ่งพันไม่ได้นะคะ มันแบบ เหมือน คือแค่ใส่แบงค์ร้อยมันก็เหมือนกับ จะเต็มแล้วมันแน่นนะคะ มันยาวเนาะอะ จบกันไปสำหรับหมวดน้องกระเป๋าตังค์อันนี้นะคะ ใช่เลยค่ะ เออ เดี๋ยวเรามาดูต่อ ขออภัยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นกระเป๋าที่เป็นสองชั้น เป็นกระเป๋าตังค์อยู่ เป็นหมวดกระเป๋าตังค์อยู่ แต่เป็นแบบสองชั้น จะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ ต้องไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไร แต่เดี๋ยวขึ้นรุ่นให้นะคะ เอ่อ เรามาเริ่มจากอันนี้ก่อน สีน้ำตาล อันนี้แม่ซื้อมาเพราะว่าตองแบบ คือเราไม่ค่อยชอบใช้กระเป๋าตังค์แบบนี้ แบบแบบนี้ด้วย เพราะว่ามันเราอะเราชอบใช้สะพายกระเป๋าแบบ cross body แล้วกระเป๋า cross body ที่เราสะพายมันเล็กนิดนึงนะ ตองก็เลยจะไม่ค่อยชอบใช้แบบนี้ แต่ถ้าใช้กระเป๋าแบบใบใหญ่ก็จะใช้อันนี้นะคะ แต่อันนี้ไม่ค่อยชอบ เพราะมันใหญ่ <laughs> เราแบบไม่ได้แบบพก เราไม่มีอะไร คือเราก็มีแค่บัตรประชาชน บัตรนักศึกษา บัตรเครดิต บัตรเดบิต เราไม่ได้แบบมีเงินสดเยอะอะไรอย่างงี้ มีก็มีแต่เหรียญ <laughs> โอเค เรามาต่อกันเลย น้องคนนี้ก็จะมีเป็น เป็นแบบนูนขึ้นมาแบบนี้ มัน มันไม่ได้ปั๊มไปแบบนี้นะ เขาบอกแบบนี้จะแพงกว่าปะ อืม ต้องไม่แน่ใจ What What <laughs> ทุกคนน้องแบบเดี๋ยวตองขอไปเคลียร์ก่อน โอเคค่ะ กลับมาแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวตองจะเปิดข้างในให้ดูนะ ข้างในน้องคนนี้จะเป็นสีดำ ตรงนี้ไม่มีช่องอะไรนะคะ อันนี้ข้างหน้า ส่วนข้างหลังจะมีเป็นช่องเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นบัตรอะไรของนางไปเนาะ มีช่องนะคะ แล้วก็อันนี้มีสีดำนะ ประมาณนี้ เออรุ่นนี้ก็สายก็ยาวดี คล้องมืออะไรอย่างนี้น่ารักน่ารักนะคะ เขาก็นิยมกันใช่ไหม ต่อไปเป็นอันใหญ่ อันนี้ก็ใส่โทรศัพท์ได้นะคะ คือตองอะใช้โทรศัพท์ถ่ายอยู่ไง ก็เลยจะใส่ให้ทุกคนดูไม่ได้ แต่ว่าตองจะบอกแล้วกันว่าใส่ได้ โอเค ตองใช้ สิบสี่ Pro นะคะ ใส่ได้ สิบสี่ Pro ใส่ได้นะ อืม ซองคือใหญ่มาก แล้วดูดูอันนี้นะ แบบ นี่ หู จุบัตรไปกี่ใบอะ แล้วแบบใหญ่มาก <laughs> ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ช่องหน้าก็จะเป็น นี่ก็เป็นอะไรของเขาไปเนอะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นช่องใส่บัตรอีกเหมือนกัน ใส่ไม่บัตรเราใส่แบบใบเสร็จใส่เงินอะไรแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปไปดูใบต่อไปกันเลยนะคะ ในส่วนของแก๊งต่อไปจะเป็นแก๊งสามใบโปรดของตองนะคะ ก็คือใช้บ่อยมากนะคะ เป็นสามใบโปรดนะคะ โอเค เริ่มจากใบแรกก่อนเนาะ ใบแรกจะเป็นน้องคนนี้ค่ะ เป็นน้องคนนี้น่ารักมาก แบบโอเค น่ารักมาก คือแบบเป็นลายซากุระนะคะ ข้างหลังก็ซากุระ แล้วก็แบบ คือช่วงนี้กระเป๋าแบบนี้มันกำลังมา แต่ว่าข้อเสียคือ ดูนะ ดู ดู ให้เพื่อนๆดู คือเล็กมาก <laughs> คือแบบแขนปิดเล็กมาก ก็เลยจะใช้ เดี๋ยวเราใส่ให้ดู เดี๋ยวตองทำให้ดูว่าตองใช้ยังไง แต่ว่าตองอ่ะไม่ได้ถืออย่างนี้นะ อ่ะเดี๋ยวรีวิวข้างในก่อน ยังมีของอยู่เลยนะทุกคน ตองยังไม่ได้เอาของออก <laughs> ก็ข้างในใส่ของได้เยอะมาก เดี๋ยวตองเอาออก ได้ยินเสียงเหรียญน่ากลัวมาก แบบ ต้องเอาของออกให้ แต่ทุกคนจะได้เห็น โอเคออกมาละ นี่ น้องกว้างมาก น้องกว้างแบบกว้างมาก แล้วก็มีช่องใส่บัตรตรงนี้ด้วย ใส่ iPhone สิบสี่ Pro ใส่ได้นะคะ แล้วก็ใส่กระเป๋าใบกระเป๋าตังค์ใบเล็กได้ด้วย ตาดา น่ารักเนาะ อันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน อันนี้ได้มาเป็นเซตเหมือนกัน คือแบบ เนี่ย น่ารักอะ แล้วสีชมพูอะใส่อันนี้ต้องเอาเนี้ยใส่เข้าไปใช่ปะ ใส่ได้แล้วก็ใส่แบบของได้เยอะ เห็นใบแค่นี้ใส่ของได้เยอะมากนะคะ ลิปสติกใบนี้ แล้วตองก็ชอบเอาโซ่ เดี๋ยวตองใส่ให้ดูแป๊บหนึ่ง คือตองเอาสายโซ่ของกระเป๋า Coach ใบนี้ ใครดูรีวิวแล้วบ้าง Coach ดอกเดซี่ ต้องเอาของอันนี้นะมาถอดได้ มาใส่ ตาดา น้องจะประมาณนี้เลย ก็เป็น cross body cross body อีกแบบเลยอะ น่ารักมากดูดิ น่ารักมากนะคะ ก็ถ้าใครชอบใบนี้ราคาไม่แพง ราคาแบบ ต้องซื้อมาตอนมันเซลล์คือ Coach อะข้อดีของ Coach คือมันลดราคาเยอะ เซลล์เยอะเซลล์บ่อย ยิ่ง Coach ที่ outlet อะ โอ้โห ลดราคาแบบเยอะมากจริงๆ นะ เซลล์เยอะเซลล์บ่อย ก็ลองไปดูได้ ถ้าใครแบบอยากได้กระเป๋าที่ ดีราคาโอเคอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบ คือคุณภาพมันใช้ได้นานจริงๆนะคะอะ พูดถึงใบต่อใบต่อไปก็คือใบนี้เลย ใบนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นรีวิวไปแล้วนะคะ ในคลิปเดี๋ยวต้องขึ้นให้นะคะ น้องก็ปกติ ใส่ของ อะไรไม่ค่อยได้ นอกจากของจำเป็นก็คือโทรศัพท์นะคะ AirPods ก็ใส่ได้นะ แต่ว่าอย่าใส่เคส AirPods แล้วก็ลิปสติกใส่ได้นะคะ อ่ะ อันนี้ขอไม่พูดเยอะเพราะมันมีคลิปแยกไง เดี๋ยวมันคลิปมันจะนานเพราะมันมีอีกประมาณสองสามใบ ต่อไปเป็นน้องคนใหม่ เป็นลูกรักคนใหม่ โอเค ลูกรักคนใหม่คนนี้ ใช้บ่อย บ่อย <laughs> ใช้บ่อยเพราะว่าหนึ่งเลยคือสีเขาค่อนข้างที่จะ useful ก็คือ ใช้ได้ทั่วไปทุกวันน่ะ มันไม่ใช่สีเข้มเกิน มันไม่ใช่สีอ่อนเกิน แล้วก็ มันสกปรกยากนิดนึง เวลาเราสะพายกระเป๋าใช่ปะ ตรงเนี้ยมันแบบ เราจะมองไม่เห็นหรอกว่ามันเปื้อนดูดสีไหมอะไรเงี้ย เพราะมันเป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็ตัวสายต้องชอบตัวสายเพราะว่า มันเป็นสายเบาอะ สายหนังแบบเบาๆ คืออย่างรุ่นเมื่อกี้ที่เป็นน้องเดซี่ มันเป็นโซ่ แล้วมันหนัก มันไม่ได้หนัก คือเสียงมันดัง เวลาเราถอดกระเป๋าวางบนโต๊ะหรือวางอะไรอย่างงี้มันก็มีเสียง ตองเลยจะ prefer ตรงสายแบบนี้มากกว่านะคะ ส่วนความจุนั้น ตองรู้สึกว่านี้จุได้เยอะกว่า หรือตองคิดไปเองหรอ แต่ตองว่าอันนี้จุได้เยอะนะ อ่ะ ข้างในเป็นประมาณนี้ ไม่มีกระจก อันนี้เบากว่า ใช่ อันนี้เบากว่าด้วย อันนี้จะหนักกว่านิดนึง อันนี้ช่องแรก ไป บัตร โอเค แหกจนแบบ โอเค อุ้ย อันนี้ ไม้จิ้มฟันนะคะ ไม้จิ้มฟันยังอยู่ แล้วก็ แล้วก็เป็น ตังนะคะแบงค์ดอลลาร์ <laughs> เป็นที่ใส่เงิน ใส่ของได้เยอะนะตัวนี้ต่อไปเป็นรุ่นที่สาวๆหลายๆคนน่าจะแบบรู้จัก เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ดังเหมือนกันเนอะรุ่นเราจะเรียกว่าหมอนนะคะ แต่ชื่อจริงๆนั้นมันชื่อว่าอะไร <laughs> เดี๋ยวขึ้นเอาไว้ให้ โอเค สีนี้ โอ้ยดู เปื้อน <laughs> เราทำเปื้อนเองนะคะ เราโทษใครไม่ได้ อ่ะ รุ่นนี้ข้อดีก่อนเลย ใหญ่มาก ใส่ของได้เยอะมาก แบกบ้านได้ ใส่ iPad ได้ใส่ไปแล้วนะคะ แต่ว่า ใส่ไม่ได้นะ iPad มีช่องตรงนี้ด้วย แต่ต้องใส่ของเอาไว้อะต้องใส่สเปรย์แอลกอฮอล์กับ มันชื่ออะไรนะกระจก <laughs> ใส่เอาไว้นะคะ รุ่นนี้ใส่ของได้เยอะมาก แล้วก็ ข้อเสียเลยคือหนักมาก ตั้งแต่ยังไม่ได้ใส่ของก็คือหนักมาก แล้วถ้าใครเป็นแบบบ้าหอบฟางนะ หลังเธอจะแบบปวดมาก มันแบบหนักมากจริงๆ ตองแนะนำว่าถ้าใครไม่ซีอ่ะลองเปิดให้ดู มันหนึ่งก็มันเบี้ยวเนาะ โอเค ใครไม่ซีเรียส รุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆในเรื่องของการใส่ของหนักๆ ข้างในมันมีของอยู่ข้างในด้วย เดี๋ยวต้องเอาออกก่อน โอเค ของตาดาไม่มีนะคะ ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีซิปข้างในอีก มีซิปข้างในอีกนะคะ แล้วก็มีตรงนี้อีกตรงเนี้ย เออ เอาง่ายๆว่ารุ่นนี้ ข้อดีคือใส่ของได้เยอะมาก ข้อเสียคือหนักมาก อ๋อ แล้วก็เขาจะมีตรงนี้มาให้อย่างตรงหมุด เอาไว้แบบกระเป๋ามันก็จะไม่เสียทรง โอเคค่ะ รุ่นต่อไปจะเป็นรุ่น Gallery Tote นะคะ สีน้ำตาลเข้ม ก็สำหรับใส่ไปเรียนมหาลัยได้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่เคยใส่ไปลองแล้วอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็เลิกเลยเพราะว่าหนักมาก เราอะขน iPad หนังสือของทุกอย่างลงในนี้หนักมากไหล่แทบหัก ข้อเสียคือ ข้อเสียคือหนัก แบบยังไม่ได้ใส่อะไรก็หนักแล้ว เพราะมันเป็นแบบหนักใช่ไหม ข้อดีก็คือใส่ของได้เยอะ แค่นั้นเลย ข้างในก็เป็นฟีลแบบ อุ๊ย อะไร โฟม <laughs> มีโฟมอยู่เพราะว่าเอาไปเล่นกิจกรรม อ่ะ ข้างในก็แบบนี่นะ แล้วก็ตรงนี้มีซิป ตรงนี้ก็มีซิป ข้างหลังก็แบบนี้ ก็คือใส่ของได้เยอะนะคะ แค่นั้นเลยรุ่นนี้ ก็เดี๋ยวไปดูใบต่อไปกันค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรุ่นนี้ค่ะ จะเป็นน้อง Strawberry นะคะ จะบอกกันว่าใบนี้นะคะ แม่ต้องใช้อยู่ คือเราอ่ะจะใช้กับกระเป๋ากับแม่แบบสลับกันอะไรอย่างนี้ แต่ตอนแม่ตอนนี้แม่ใช้ใบนี้ ความจริงใบนี้คือของเรา และใบหมอนเมื่อกี้คือของแม่ แต่เผอิญว่าใบนี้มันเบากว่าหมอน แม่ก็เลยเอาใบนี้ เอ้า ดูลายก็รู้ว่าในของเด็กของผู้ใหญ่ใช่ไหม อันนี้ใส่ของได้เยอะมากนะคะ ดู อันนี้แม่ใส่อยู่ อันนี้ช่องนี้ก็ใส่ของได้แล้วก็อันนี้ใส่ของได้แต่ว่าไม่มีซิปนะตรงนี้แล้วก็ข้างในก็ใส่ของได้อีกนะคะอืมประมาณนี้ คือใบนี้ก็ไม่มีอะไรเลยคือใบนี้มันใบนี้มันน่ารักมากแล้วแบบดูดิเป็นแบบอย่างเงี้ยให้ตองเลือกใช่ป่ะระหว่างสองใบนี้นะมันอยู่ที่มันอยู่ที่การใช้งานจริงๆอะถ้าใครอะถ้าอะทุกคนลองตัดสินเอาเองว่าชอบใบไหนมากกว่าใส่ของได้เยอะเท่ากันนะคะถ้าใครไปต่างประเทศหรือไปเที่ยวอะแนะนำใบนี้เพราะว่ามันมีซิปเพราะว่ากันโดนล้วงแต่ว่าถ้าเออถ้าใครแบบเออไปแอบแอบไปห้างกับเพื่อนไปถ่ายรูปแอบแอบคาเฟ่ก็ใบนี้ก็ได้เอาจริงใบนี้ก็ไปไหนก็ได้แต่ว่าก็ระวังเพราะว่ามันข้อเสียใบนี้ก็คือมันไม่มีซิปไงมันกว้างมากแล้วมันก็สามารถคือสะดวกเราคือเราหยิบง่ายแต่ว่าสะดวกคนอื่นด้วยคนอื่นก็หยิบง่ายด้วยก็ต้องระวังในการใช้งานนิดนึงถ้าใครชอบนะคะแต่ว่าถ้าให้ต้องเลือกต้องก็เลือกใบนี้นะเพราะว่าใบนี้น่ารักมากๆมันดูไม่แก่แล้วก็มันไม่พองออกมาคืออันเนี้ยใส่แล้วมันสะพายแล้วมันพองไงเออมันไม่แก่เพราะว่าลายมันน่ารัก
อย่างเงี้ยน่ารัก
<laughs> ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะคะรุ่นนี้ก็น่ารักเหมือนกันเนาะเดี๋ยวไปดูใบสุดท้ายละ
โอเคค่ะทุกคนเดินทางมาถึงใบสุดท้ายแล้ว อันนี้ซื้อจากช็อปนะคะที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ใบนี้ตองจำราคาได้ <laughs> ใบนี้เราจำราคาได้ราคาหนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ โอเคต้องแอบกระซิบนิดนึงอ่าใบนี้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทจำได้นะคะโอเครุ่นนี้ครับผมน้องเป็นแบบนี้น้องน้องรุ่นชื่อรุ่นอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ว่ากระเป๋าแบบนิ่มมากแล้วก็เบามากเอ่อตัวแบบมันรูดออก <laughs> มีปัญหาเพราะว่าใบนี้ไม่เคยใช้เลยแต่เบามากโอเคสะพายแล้วก็จะเป็นฟิลนี้นะคะตรงตรงนี้เปิดใส่ของได้แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ข้อเสียคือซิปมันปิดยากยังมีไอ้นี่กันอยู่เลยเนี่ยเห็นปะมันรูดไป <laughs> อันนึงแล้วก็ตรงนี้มันเหมือนเป็นถักเปียไว้ปะตองไม่แน่ใจมันหลุดไปหมดละแล้วก็ข้างในนะคะก็จะมีคืออันเนี้ยรุ่นเนี้ยสวยมากเลยนะจริงใบนี้น่ารักมากสีครีมด้วยแล้วก็เบาที่สุดจากที่รีวิวมาจากที่เป็นใบใหญ่ๆก็คือใบนี้เบามากแล้วก็เป็นสีสีอย่างเงี้ยสีลมควันนิดๆอะไรแบบนี้ถือว่าใบนี้น่าตำนะคะน่าตำก็ถ้าใครชอบใบนี้ก็ลองไปดูได้นะคะในช็อป